สรุปภารกิจช่วยช้างป่าบาดเจ็บที่แก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ทราบแล้วนะครับว่าช้างตัวนี้ชื่อว่าอะไร เขาชื่อว่าพลายถั่วต้ม วัยประมาณ 40 ปีครับ หนักประมาณ 4-5 ตัน อาการบาดเจ็บเบื้องต้นเนี่ยจากการรายงานของชุดหมอเอิร์ฟซึ่งเป็นสัตวแพทย์จากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 2 กระบอกคู่ จังหวัดฉะเชิงเทรา หมอบอกว่าขาของพลายถั่วต้มเนี่ยน่าจะหักนะครับ โดยในวันแรกเนี่ยยังไม่ได้มีการยิงยาซึมเพื่อเข้าไปประเมินสภาพขาและอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ยิงยาลดปวดลดอักเสบในระยะไกลก่อน เพื่อลดความเจ็บปวด ถามว่าทำไมถึงยังไม่ทำการตรวจสอบและก็รักษาทันที ตอนนี้เนี่ยมีหมอเอิร์ฟคนเดียวครับ หมอเจี๊ยบยังติดภารกิจในอีกจุดหนึ่งครับ ซึ่งจะตามมาทำงานหลังจากนี้ครับ หมอเอิร์ฟคนเดียวไม่สามารถดำเนินภารกิจนี้ได้ครับ และวันนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ หมอเจี๊ยบมาพร้อมกับโขลงตุลาเช่นเคย มีการวางแผนประชุมแผนการทำงานเพื่อช่วยพลายถั่วต้ม แต่ก็ดันเจอปัญหาอีกครับเพราะพลายถั่วต้มหลบเข้าไปในป่าครับ ทำงานไม่ได้เลย ไม่สมควรเสี่ยงเข้าไปในจุดนั้นเลยครับ ก็เลยใช้วิธียิงยาแก้ปวด เพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บให้เขาก่อน แล้วก็นำเอาอาหารผลไม้ไปทิ้งไว้ให้พลายถั่วต้ม โดยในวันพรุ่งนี้เราจะปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องครับ กลุ่ม save คน save ช้างสนับสนุนในทุกขั้นตอนการทำงานให้กับหมอและเจ้าหน้าที่ครับ ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เราทุกคนร่วมกันทำเพื่อรักษาสัตว์ป่าครับ